Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2025 วันที่ 309 พระสัญญาของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 161 ถึง 168 พระธรรมโยบบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงบทที่ 7 ข้อที่ 21 พระธรรมฮีบรูบทที่ 6 ข้อที่ 13 ถึงบทที่ 7 ข้อที่ 10 บิลลี่เบรย์เกิดในปี 1794 เขาเคยเป็นคนงานเหมืองในคอร์นวอลล์ บิลลี่ติดสุราอย่างหนัก และมักจะมีเรื่องทะเลาะและโต้เถียงกับคนในครอบครัวอยู่เสมอ แต่เมื่ออายุได้ 29 ปี เขาได้พบกับพระเยซู เขากลับไปบ้านและบอกกับภรรยาว่า ด้วยความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คุณจะไม่มีวันเห็นผมเมาอีกต่อไป และจากนั้นเป็นต้นมา เธอก็ไม่เคยเห็นเขาเมาอีกเลย ทั้งคำพูด น้ำเสียง และแววตาของบิลลี่ มีพลังราวกับถูกชาร์จด้วยไฟจากพระเจ้า คนงานเหมืองหลายคนพากันมาฟังเขาเทศนา หลายคนกลับใจใหม่ มีการหายจากโรคอย่างอัศจรรย์เกิดขึ้นหลายครั้ง บิลลี่เริ่มเป็นที่รู้จัก และมักจะถูกเรียกว่า นักเทศน์ผู้ร่าเริง หรือ The Joyful Preacher บิลลี่รักพระคัมภีร์มาก และมักพูดว่า พระสัญญาของพระเจ้านั้นดี เปรียบได้กับการมีเงินพร้อมใช้ในทุกวัน พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งพระสัญญา ความเชื่อเกี่ยวข้องกับการวางใจในพระสัญญาของพระองค์ พระเจ้าทรงประทานพระสัญญาด้วยความเชื่อจะรับเอาตามพระสัญญานั้น ด้วยความหวังการรอคอยพระสัญญานั้นจะสำเร็จ และด้วยความอดทน จะเฝ้าคอยพระสัญญาอย่างสงบ ในสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 165 ผู้เขียนกล่าวว่า บรรดาผู้ที่รักธรรมบัญญัติของพระองค์ มีความสมบูรณ์พูนสุขอย่างมาก ไม่มีสิ่งใดทำให้พวกเขาสะดุดได้ ผมจำได้ว่ามีวัยรุ่นที่ไม่เชื่อในพระเจ้าคนหนึ่ง เข้าร่วมหลักสูตรอัลฟา เธอเล่าถึงความรู้สึกว่างเปล่าและก็ชีวิตของเธอที่ดูไร้ประโยชน์ แต่สิ่งที่เธอสังเกตเห็นในชีวิตของผู้เชื่อก็คือ พวกเขามีสันติสุขอย่างยิ่ง เธอได้ตระหนักว่าสันติสุขนี้มาจากความเชื่อ แท้ที่จริงแล้ว แหล่งสุดท้ายที่หลายคนคาดว่าจะพบสันติสุข ความพึงพอใจ และความชื่นชมยินดี คือถ้อยคำในพระคัมภีร์ ผู้เขียนสดุดีกล่าวว่า ข้าพระองค์ปีติยินดี เพราะพระดำรัสของพระองค์ อย่างผู้ที่ได้พบของที่ริบมาเป็นอันมาก เขาเปรียบพระคำของพระเจ้าเหมือนขุมทรัพย์ ที่ยิ่งขุดลึก ก็จะยิ่งพบสิ่งมีค่าที่สวยงาม และน่าอัศจรรย์มากขึ้น นี่ทำให้เขาสรรเสริญพระเจ้าตลอดทั้งวัน พระสัญญาของพระเจ้าไม่ใช่แค่คำพูดที่สวยหรู แต่เป็นหลักประกันที่แน่นอน ในฮีบรูบทที่ 6 ข้อที่ 19 บอกว่าพระสัญญาเหล่านี้เป็นเหมือนสมอของจิตวิญญาณ เป็นสิ่งที่มั่นคงและปลอดภัย พระเจ้าทรงรักษาพระคำของพระองค์เสมอ แม้ในยามที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ หรือแม้เมื่อสถานการณ์ชี้ไปในทิศทางตรงกันข้าม แม้ความล่าช้าสำหรับเราไม่ได้หมายความว่าพระสัญญานั้นล้มเหลว เราเห็นตัวอย่างจากชีวิตของอับราฮัม เขารอคอย 25 ปีกว่าที่พระสัญญาเรื่องบุตรชายจะสำเร็จ ในฮีบรูบทที่ 6 ข้อที่ 15 ผู้เขียนกล่าวว่า เมื่ออับราฮัมได้อดทนคอยแล้ว ท่านก็ได้สิ่งที่ทรงสัญญาไว้นั้น โยเซฟรอคอย 13 ปี โมเสสรอ 25 ปี และพระเยซูก็ทรงรอถึง 30 ปี ก่อนเริ่มพันธกิจ ถ้าพระเจ้าทำให้คุณต้องรอคอย นั่นหมายความว่าคุณเป็นพวกเดียวกับบุคคลเหล่านี้ พระสัญญาของพระเจ้านั้นหนักแน่นและมั่นคง ฮีบรูบทที่ 6 ข้อที่ 16 ถึง 17 บอกว่า เมื่อคนให้คำมั่นสัญญา พวกเขารับประกันโดยอ้างถึงผู้มีอำนาจเหนือกว่า แต่เมื่อพระเจ้าต้องการรับประกันพระสัญญาของพระองค์ พระองค์ทรงใช้พระคำของพระองค์เองเป็นหลักประกันที่มั่นคง ยิ่งกว่าสิ่งใด ความหวังของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดอันเลื่อนลอย หรือความฝันอันเพ้อเจ้อ แต่เป็นความไว้วางใจในพระสัญญาอันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของพระเจ้า โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่พระเยซู ผู้ทรงเป็นมหาปุโรหิตเป็นนิจตามอย่างเมลคีเซเดก แต่น่าเศร้าที่หลายคนกลับเลือกวางใจในสิ่งที่ผิด เช่น ความมั่งคั่ง อำนาจ หรือชื่อเสียง ในเอเสเคียลบทที่ 7 ข้อที่ 19 พระเจ้าตรัสว่า เงินและทองของพวกเขาจะไม่อาจช่วยกู้เขา สิ่งเหล่านี้จะไม่ทำให้พวกเขาหายหิว อริสโตเติล โอนาซิส หนึ่งในมหาเศรษฐีระดับโลกได้กล่าวตอนที่เขาใกล้สิ้นชีวิตว่า เงินนับล้านไม่อาจเติมเต็มสิ่งที่คนเราต้องการในชีวิตได้ เอเสเคียลบทที่ 9 ข้อที่ 4 บันทึกว่าในที่สุดแล้ววิธีเดียวที่จะรอดพ้นจากการพิพากษาคือการมีเครื่องหมายของพระเจ้าที่หน้าผาก คำว่าเครื่องหมายในภาษาฮีบรูใช้ตัวอักษรทาฟ ซึ่งในสมัยนั้นเขียนเป็นรูปกากบาทเหมือนเครื่องหมายกางเขน นี่เป็นการบ่งบอกล่วงหน้าถึงการไถ่โดยกางเขนของพระเยซูคริสต์ ผู้ที่วางใจในพระองค์จะไม่ถูกทำลาย ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อจะใคร่ครวญว่าคุณกำลังวางใจอยู่ในสิ่งใดในชีวิตตอนนี้ พระสัญญาของพระเจ้าหรือสิ่งอื่น เมื่อคุณต้องรอคอยพระสัญญาที่ยาวนาน สิ่งใดช่วยให้คุณหันกลับมาเชื่อมั่น และวางใจในพระคำของพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์สำหรับขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ ที่ซ่อนอยู่ในพระวจนะของพระองค์ ขอบคุณสำหรับสันติสุขในพระคริสต์ที่ทรงประทานแก่เรา ขอบคุณสำหรับพระสัญญาอันมั่นคงของพระองค์ แม้เมื่อเราต้องรอคอย ขอทรงช่วยเราให้วางใจในพระองค์ อดทนรอคอยอย่างมีสันติสุขในทุกวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง 3 ส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ